เรานะคะก็ได้แต่งหน้ากันเป็นเสร็จเรียบร้อยนะแพนบอกยังไงว่าแพนไม่ได้เน้นสวยแพนเน้นฮา อย่างเดียวนะคะ ค่ะ ดูแบบแปลงนะเฮ้ยแต่มองในกระจกสวยอะ่ะ หรอไม่สวยไม่สวยนะ ก็ผมนะคะ แน่นอน เด็กกวนตีนอะ ไว้ผมแบบเนี้ยมันธรรมดาไป เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมา จัดแจงเรื่องผมกันหน่อยเนาะ น้ำมันมะกอกหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จักนะคะ มันเหมือน มะกรูด คิ้วนี่ก็ เขียนมั่วเขียนเละนะคะ ก็แบบถามว่าแพนมึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นคนค่ะ แล้วคือกูก็ แป้งตก ใครคิดว่า นี่นะคะ แป๊บนึงนะ ดู ผมเนี่ยนะคะแพนคิดว่า ตอนแรกแพนจะทำเป็นตั้งๆอ่ะแต่จริงๆแล้วกลัวผมเสียนะคะ นี่ค่ะ แล้วแขนเสื้อเนี่ยนะ เขาไม่ถอดหรอก เขาเป็นอย่างนี้เว้ย ว่าไง ฮะ คือถามว่าลิปสติกเอามาทำไม
ไอ้คนอยู่ข้างล่างหันมองหน้า ว่าไงวะ
คือถามว่าตอนแรกไงตอนแรกอะคิดถึงเหตุความจริงๆนะคะของฝรั่ง คือตอนแรกเขาก็มัดผมสวยๆดีๆเพราะเขามีเรื่องอะ เข้าใจไหมแกคิดการไกลหน่อยสิ เขามีเรื่องหัวเขาก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่หรอกคือกูมั่วเองนี่แหละ นี่จะถกแขนเสื้อนะคะ เฮ้ย ว่าไงวะ มึงมีเรื่องเหรอฮะมีเรื่องเหรอ มีเรื่องเหรอ กูเอามีดเล่นทำไม
แกกินข้าวกับอะไร
นี่นะคะ สำหรับวันนี้แพนนะคะก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บายนะแก
ลากลากลาก
เราจะมาจัดแจงทรงผมกันเว้ย คือทรงผมเนี่ยแพนก็ล้างออกไปแล้วไอ้แพนก็ทำไปแล้วนะคะ ก็เราจะมาทำให้หน้าเราเป็นเหมือนเดิมนะคะ คือจริงๆแล้วหน้าแพนมันก็ขาวอยู่นะ แต่คือแสงมันทำให้ดูแบบว่า นี่นะคะเราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ นี่นะ กับน้ำขวดเล็กนะคะ ตากวางทองคุณจะทำแบบนี้ทำไม คือเนี่ยเราสามารถล้างออกได้นะคะ ใส่น้ำแกไม่มีอะไรมาก คือเราไม่ได้แต่งเป็นเครื่องสำอางเยอะนะคะ เราก็แต่งธรรมดา เหมือนคนธรรมดาเขาแต่ง คิ้วนะคะ ไม่ โอ้โห นี่นะเห็นไหม ไม่รู้นะคะว่ามันจะลบออกได้หรือเปล่า แต่คือดูคิ้วแพนถามว่าแพนถ้าแกลบไม่ออกนี่คือแบบไม่เป็นไรค่ะ แพนแต่งแบบนี้ทุกวัน เหรอ ไม่ใช่เวลาวันหยุดแพนก็ชอบแต่งนะคะ แต่ไม่ได้แต่งเละนะ แพนแต่ง ดีนะ อันนี้จริงจังนะคะ <laughs> เรื่องที่ว่าแพนนะคะ แต่งได้นะคะ แต่งคิ้วนะ ให้มันดูแบบสวย ให้คิ้วมันดูโดดเด่น ให้ดูเป็นคนใบ้อะนะ เห็นไหม เดี๋ยวแพนจะเช็ด ข้างนี้อีกข้างนึงแต่งหน้า <laughs> อีกข้างนึงก็ ไม่ได้ขี้ตาค่ะลูก
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And singing like, girl, you know I want your love.
นี่นะ ของฝรั่ง
Somebody like me, come on now, follow my lead. Maybe crazy, don't mind me, say, boy, let's not talk too much.
ค่ะ